มือ 2 ของดีต้อนรับปี 2025 มาอีกแล้วนะครับ รถไถตีเทิร์นรถไถอิเซกิ NT540 รถไถพร้อมใบดันวิ่ง 1,600 ชั่วโมง ดีขนาดไหน ดียังไง เดี๋ยวไปดูกันเลย สวัสดีครับผมนะครับจากช่อง เจพีที แทรกเตอร์ นะครับ วันนี้นะเราจะมานะครับ ทำการนะนำรถนะมือ 2 ที่เรา turn เข้ามานะครับเขาเอาให้ 4 แรงเราไปเนาะ NT54 เราไปนะครับซึ่งเป็นลูกค้าเก่าเรานะครับเขาก็เป็นชาวไร่นี่แหละครับ นะเขาก็ได้ทำการนะครับ turn เรามาเนาะซึ่งคันนี้ เป็นรถ ประมาณ 4 ปีนะครับ จดทะเบียน 4 ปีไหมน่าจะ 4 ปีเนาะวิ่งอยู่ 1,600 ชั่วโมงนะดูไมล์ก่อน เดินไมล์ใช้ได้ปกติดีนะครับ 1,641 ชั่วโมงนะครับ สภาพยางหน้าเนาะดูภายนอกก่อนสภาพยางหน้านะครับยางหน้าเหลือ อยู่นะ แต่เหลือประมาณ 30-40% นะครับอาจจะเหลือไม่ได้เยอะมากนะครับ ส่วนเพลาหน้าเราเปลี่ยนซีลให้แล้วนะครับ เปลี่ยนลูกหมากให้ใหม่นะ เปลี่ยนลูกหมากให้ใหม่เลย แล้วก็ทำกลึงบ่าให้ด้วยนะครับทำให้แล้วก็พร้อมใช้งานเลยครับ เก็บแห้งให้หมดนะครับ เปลี่ยนกองให้นี่กองเปียกเป็นกองโซล่ากองน้ำมันเครื่องนะครับกองไฮดรอลิกเปลี่ยนให้หมดนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้ว นะ ตัวนี้ปั๊มนะอาจจะเปิดห้องเครื่องอ่ะ โอเค มา นี่นะครับ กองนี้เปลี่ยนไหม เปลี่ยนครับแล้วก็มี หม้อน้ำหม้อน้ำนะครับ นี่นะแล้วก็ เราจัดการให้หมดเลยนะครับมีสภาพ เดิมๆเลยนะไม่ได้ทำอะไรมากนะครับ เครื่องเขายังใช้ได้อยู่นะเดี๋ยวเราไปทดสอบเครื่องกันนะยางหลังใช้ได้อีกนานครับ ยางหลังได้อีกนานเลยนะเนี่ยดินยังติดอยู่เลยเนี่ย เก็บสีให้นะครับ เพราะว่ามันเริ่มเป็นสนิมบ้างนิดๆหน่อยๆแล้วก็เก็บให้นะครับ รวมถึงตัวนี้ก็ ตัวหลอดไฟแล้วก็เก็บให้มันติดหมดแล้วนะ พี่โดใช้ได้แน่นอนนะครับ ตัวนี้เลยเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ท ให้ดูกันนะครับ ดูกัน ตัวนี้มันมีรอยบุบบ้างนิดหน่อยนะครับอันนี้ต้องแจ้งก่อนไม่แต่ว่าไม่ได้เป็นประเด็นอะไรนะ ท่อทำให้แล้ว โอเค ไปเลย เสียงใช้งานได้ดีเร่งให้หน่อยเร่งให้หน่อย ยาวเลย เครื่องปกตินะครับยกไปดันหน่อย เดี๋ยวยกไปดันเสร็จแล้วเดี๋ยวให้ช่างช่วยเช็คตัวเพลาหน้าให้หน่อยนะครับ ว่าเป็นยังไง นี่นะครับแล้วลองหมุนให้ดู นี่นะครับที่เราเปลี่ยนลูกหมากให้ โยก ขึ้นลงนะครับ ว่ามันแน่นแล้วนะ ดูว่าเราเปลี่ยนให้เป็นยังไงนะครับ นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมตึ๊บเลยตึ๊บเลยใช้ขวาให้หน่อย เห็นไหมครับแน่นแล้วนะลูกหมากอะไรแน่นหมด อุ้ยปรับปรุงสภาพเยอะเหมือนกันนะครับคันนี้นะ ใบดันนี่ลกลอยเลยไม่มีปัญหา นะครับ เดี๋ยวเรามาลองผ่าหลังกัน ขึ้นลง โอเคขึ้นเลย นะปกติดีครับ ขึ้น โอเคลองพีโดหน่อย โอ้หมุนแล้วนี่ นี่นะครับหมุนแล้ว
ไฟ
เปิดไฟเปิดไฟปิดวิดีโอก่อน โอเคเปิดไฟนี่ ไฟหน้าไฟพามา ติดทั้งคู่นะ โอเคสปอตไลท์โอเค ไฟหน้า ติดหมดนะครับ พร้อมใช้งานคันนี้พร้อมใช้งานเลย เดี๋ยวลองวิ่งให้ดูสักรอบหนึ่ง อันนี้เป็นตัว40นะครับเขาเหลืองวดอยู่2งวดอยู่เลยนะเราก็ไปปิด นะครับให้เขาเนาะเรามาทำปรับการปรับปรุง อ๋อเป็นไง อ๋อวันนี้ไปใส่หางหลังนะหางหลังใส่จะนิ่งกว่านี้อีกนะ สบาย นี่โอเค เช็คเบรกให้ดูด้วย โอเคครับคันนี้นะครับเป็นรถไถ NT540 นะ 1,610 กว่าชั่วโมงนะครับรถประมาณ 4-5 ปีนะครับคันนี้นะพร้อมขายทันทีนะครับอยู่ที่ 329,000 บาท อ๋อ 229,000 บาท 229,000 บาท ถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราทิ้งเบอร์ติดต่อหรือเราทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะ